ก็มาพบกับน้องจีนกันอีกแล้วนะคะ หลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วเนอะ วันนี้นะคะน้องจีนก็จะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งที่น้องจีนได้ใช้อยู่แล้วมันเห็นผลได้อย่างชัดเจนมาก ตัวนี้เลยค่ะ Whitening Anti Wrinkle Pearl Cream นะคะ ตัวนี้นะคะสารสกัดจากผงไข่มุก 56.9% เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะแพคเกจจิ้งเขาน่ารักมากเลย ข้างในก็จะเป็นวงกลมกลมๆกระปุกกลมๆนะคะ เหมือนไข่มุกนั่นเอง ตัวเนื้อครีมนะคะจะเป็นสีขาว แต่เวลาเราทา ใบหน้านะคะ มันจะกลืนไปกับผิวเลย อย่างนี้นะคะ มันจะกลืนไปกับผิวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถทาก่อนนอนก่อนหรือตอนเช้านะคะ ก่อนแต่งหน้านี้นะคะได้เลยนะคะ ถ้าทาก่อนนอนนะคะ ตื่นมาน่าจะฉ่ำวาวมาก ทาก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะ จะช่วยให้หน้าฉ่ำวาวระหว่างวันเลยนะคะ หน้าไม่ drop เลย และอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะเนี่ยนะคะยังช่วยเติมเต็มร่องลึกของใบหน้านะคะ และเรื่องริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็น ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้จะใช้ดีมากเลยนะคะครีมไข่มุกตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่มีผิวหน้าแห้งนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจในตัวสินค้าหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปในที่เพจ Chris Me Beauty หรือ Hub Sub Skin Care นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ